Scars on my body so I can take you wherever, like I want you forever. สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้เราคิดถึงทุกๆคนเราก็เลยมาไลฟ์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังกลับ
ที่พัก
ที่พักนะฮะ กับคุณเชเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เหนื่อยมาก เพราะเราแวะทำธุระมานิดหน่อยนะครับ
Yes.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะด้วยความที่ว่าเราคิดถึงทุกคนนะครับ เราจะสุ่มผู้โชคดีนะฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะ สักเอาสักสิบคนดีป่ะ
ดี
เนี่ย
เยอะสุดเลยนะสิบคน
เป็น ใช่เป็นเพื่อนร่วมทางในการขับรถกลับนะครับทุกคน อ่า เราจะมาสุ่มคนแรกกันเลยดีกว่า คนแรก คนแรก เลขอะไรดี
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะครับ ใครพิมพ์เลขสิบเอ็ดมานะฮะ เราจะ เราจะมาเอามาไลฟ์ด้วยนะครับทุกคน นะฮะ เราจะมา talk talk กับแฟนคลับนะว่า เราถึงสารทุกข์สุขดิบกันทุกคนนะฮะอ่า มีคนพิมพ์มาแล้ว สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี่ไง สิบเอ็ด นี่ไง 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 อ่า เดี๋ยวขอไปเลี้ยวขวาอ่าเขาไม่รับ เขาไม่รับนะฮะ ถ้าเขาไม่รับเราจะทำเป็นคนต่อไป เราจะขอเป็นคนต่อไป เขาไม่รับนะทุกคนเขาสุดหรือเปล่าคนที่สองนะครับ หรือว่าเน็ตเราช้า
ฮะ
หรือว่าเน็ตเราช้า
เออหรือว่าเดี๋ยว
ใช่ครับเน็ตเราช้า
ถามก่อนดีกว่าติดช้า
ดูกระตุกไหมดูดูกระตุกไหมครับทุกคนกระตุกหรือเปล่าโอ้เขาไม่รับสองคนแล้ว ไม่รับสองคนแล้วอ่ะ คนที่สามไหม ผมเชื่อว่าคนที่สามน่าจะรับหรอก เขาก็ไม่รับกัน หรือว่าเน็ตเราช้า
เออแต่ว่า คือเขาเขิน
จริงเหรอ เขาเขินเราเหรอ อ่ะเราส่งเราส่งสักคนหนึ่งแล้วกัน ส่งมาสักคนหนึ่ง แล้วกัน อ่ะ อ่าได้ไหมเอ้ยน้ำน้ำยาดับตาผมอยู่ไหน
อีกแล้วเหรอ คิดอะไรอ่ะเป็นไร
ไม่ใช่เนี่ย สวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสนะครับ อ่า เป็นไงบ้าง อยู่ ชื่ออะไรชื่ออะไรถามก่อนชื่ออะไร
เดี๋ยวเลย
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
งงไปหมดชื่อพิมพ์ค่ะชื่อพิมพ์
อ๋อน้องพิมพ์น้องพิมพ์ทำอะไรอยู่
อ่านหนังสือค่ะใกล้สอบแล้ว
แบบ เดี๋ยวดอก คือแบบเสียงดังไม่ไหวอ่ะคือพี่หาวิธีเอา เอา เอาลำอ่าให้เสียงมันออกลำโพงโทรศัพท์พี่อ่ะแต่มันออกรถอยู่ตอนเนี้ยคือแบบมันดังมาก
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็ทำอ่านหนังสือใช่ปะ
หนูต้องเสียบหูฟังอ่ะ
สอบมาไหนอ่ะ
ใช่ หนูสอบวันที่ห้าค่ะ
วันที่ห้าพี่จะถึงใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วของพี่สอบวันไหนอ่ะมขอะ
อ๋อตอนนี้พี่ตอนนี้พี่ drop เรียนอยู่ครับ เพราะว่างานเยอะมากครับ
ค่ะหนู ใช่งานพี่เยอะสู้ๆนะ
ครับ
แล้วพี่เป็นไปไหนอ่ะ
พี่เป็นกำลังใจ
พี่เป็นไปไหนอ่ะ
อ๋อพี่เบน พี่เพิ่งไปส่งพี่เบนซ์มาเมื่อกี้ครับพี่เบนซ์ขึ้นกลับคอนโด
อ๋อ
ครับอ่า
สู้ๆนะคะโอ้ยตื่นเต้นไม่คิดว่าจะได้
พี่เป็นกำลัง
หนูสั่นมากเลยอะตอนเนี้ย
นะครับก็พี่พี่ จริงมา โกหกหรือเปล่าโกหกตก
จริง ไม่หนู <laughs> หนูสั่นนะจริงๆหนูอะบนไว้ว่าถ้าได้พี่อะหนูจะเป็นเมนพี่วันหนึ่ง
แต่ แต่ว่า อ่าได้ งั้น
เพราะว่า
งั้นก็แบบพี่จะให้แกได้พี่ทุกวันเลยจะได้แบบเป็นเมนที่ทุกวัน
ไม่ได้เดี๋ยวพี่บอกดหนู
ไม่ได้ปะพูดเรื่องพี่พอใช่ปะพี่ก็ปิดไลฟ์ก่อน
เป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษโอโอโอ
ก็สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับอ่านหนังสืออะไร
ขอบคุณค่ะหนูจะตั้งใจเอาเอมาให้พี่
ครับก็ ได้จัดไปถ้าถ้าได้เอมาแล้วส่ง
ค่ะพี่
ส่งมาให้พี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะแบบ
โอ้ย
พี่จะแบบ
แล้วก็
ว้าวมาก
ฝากบอกพี่ๆทุกคนนะคะสู้ๆแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย
ได้ครับเดี๋ยว ได้เดี๋ยวพี่ไปบอกพี่ๆทุกคนได้
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ครับสู้นะครับพี่เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ด้วยนะสู้ๆค่ะ
ได้ครับตอนนี้พี่จะตายนะครับพี่จะแบบเกลียวไม่ไหวพี่แบบ ตุยตะละเบ้นะฮะ นี่ทักทายทักทายพี่เคหน่อยฮัลโหล
เอ้ยโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรู้จักพี่เคครับ
รู้จักผู้จัดการพี่
ไม่ใช่พี่เคไม่ใช่ผู้จัดการพี่ทุกคนทุกคนชอบคิดว่าพี่เคเป็นผู้จัดการพี่จริงพี่เคไม่ใช่ผู้จัดการพี่นะฮะ
พี่
นี่ใช่คือใคร
พี่เคก็คือพี่เคไง พี่เคไม่ใช่ผู้จัดการไอ้พี่บอกไว้แค่นี้พี่เคไม่ใช่ผู้จัดการพี่นะ
แล้วเป็นอะไร
เออพี่เคเป็น
เป็น
เป็นบาริสต้า
เออเป็นบาริสต้าบาริสต้าของของค่ายของพี่
เป็นบาริสต้าที่คอยชงพี่เบนซ์กับพี่ใช่ไหมคะ
โอ้ย
ทุกคู่อ่ะบอกเลยทุกคู่
โอ้ยแต่ครูพี่ไม่ต้องชงแล้วมั้ง
พี่เป็นเออาร์ ใช่พวกพี่ไม่ต้องชมเพราะเพราะพี่แบบติดปิดกันอีก
ครูพี่ไม่ต้องชงแล้วมั้ง
ให้เขาปิดไปกันอีก
อืม
สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้เขิน
ได้เจอกันจ้า อ่ะ ทุกคน ทุกคนไลฟ์แหละ ทุกคนทุกคนจะส่งมาอีก ทุกคนจะส่งมาอีกหนึ่งคน เอาใครดีพี่เจเอาเอาแบบตัวอักษรที่เป็นต้นด้วยอะไรดี
ตัวเจดีกว่า
เจใช่ปะ
เออ
เจใช่ปะ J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  อ่ะน้องจ๋า เจจ๋านะฮะ สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาคอยในใจร้อง สุดที่รักโทรมาตั้งใจเธอมารออย่าปล่อยให้ท้อยรอนานๆอย่างนี้เลย โยผมไม่ได้เป็นคนดีและไม่ได้เป็นตัวโกงเป็นแค่แท็บใจทักมาพร้อมโอนปิ้งกันทลายมาทักวันนี้อยากโดนแล้วมันก็เหมือนของเบอร์ไปบีสิ่งมาโฟนเธอบอกว่าเธอนั้นต้องการคนธรรมดาแต่ว่าทุกที่ที่ไปไม่จริงไม่พ้นอารวาสทุกวันสดใสมันก็โดนธรรมชาติมันก็ตอนที่เธอนั้นเต้นและจนหัวใจมันมาพาและมันก็น่าเบื่อกับพวกผู้ชายที่ทักบ่อยไม่อยากไปเสียเวลาวุ่นวายไปตามต่อย พอยังพอยังแกแกห้ามพี่บ้างก็ดีนะ พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะ
บอกบอก บอกว่าแบบเอ้ยพี่หยุดก่อนอย่างเงี้ยคือ
น้องบอกว่าก่อนหน้านี้กระตุกครับไม่ได้
อุ้ยหนูตกใจนะเนี่ย
คือแบบหยุดหยุดก่อนก็ได้
ให้เกียรติ
จริงเหรอเป็นไงบ้างชื่ออะไรชื่ออะไร Say hi สิ
จ๋าค่ะ
ฮะจ๋าใช่ไหมก็ลืมเราก็โทรหาคน
ใช่ค่ะ อยู่อุบลด้วยเลยอ่ะ
จริงบ้านเธออยู่โรงเรียนอะไรจ๋า
อุบล
แต่อยู่โรงเรียนอะไร
จ๋าคุยกับใครอยู่จ๋า จ๋าคุยกับพี่อยู่หรือเปล่า
คุยค่ะ
อยู่โรงเรียน
จ๋าจ๋าทำอะไรอยู่จ๋าทำอะไรอยู่
ดูไลฟ์พี่ไง
อ่ะ
ถูก
อ่ะ
ก็ถูก
พี่ผิดใช่ไหมที่ถามอย่างเงี้ย อ่ะ
อุ้ย แต้มบาปปะเนี่ย
อะไรนะครับ
แต้มบาปปะเนี่ย
อะไรนะ
อะไรนะพี่พูดชัดๆ
กำบาปะเนี่ย
อุ้ยหนูตื่นเต้นอ่ะ
จริงป่ะตื่นเต้นต่อ
เอาตัวจริงหรือเปล่าหรือเปล่า
อ๋อถามว่าตัวจริงหรือเปล่าใช่ป่ะ คือถามพี่ว่าคือถามพี่ว่าที่พี่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ตัวจริงหรือเปล่าใช่ป่ะ
ฝันหรือเปล่า
อ๋อ
คือหนูใกล้จะสอบแล้วอะค่ะแล้วก็หนูเอ่อเพื่อนหนูที่อยู่ในไลฟ์ก็ เป็นติ่งพี่ขอกำลังใจให้หนูกับเพื่อน ได้ไหมคะ
โอ้เป็นคนรักเพื่อนด้วยนะครับก็
เออ
สู้ๆนะฮะพี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะอ่าเพื่อนน้องจ๋าด้วยแล้วก็น้องจ๋าด้วยนะครับตั้งใจเรียนนะแล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับสู้ๆเพราะว่าพี่ก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วมันก็เหนื่อยเหมือนกันพี่ก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันตอนนั้นพี่ก็เลยเข้าใจว่าเออมันก็เหนื่อยเหนื่อยมากในระดับหนึ่งก็สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ในทุกๆวันแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ในสิ่งที่น้องอยากจะให้มันประสบความสำเร็จนะครับพี่คอยดูพวกน้องอยู่นะครับแล้วก็ เอ่อเอาไงดีล่ะ อ่า ยังไงไม่รู้ล่ะก็สู้ๆแล้วกัน
ตั้งใจเรียน
ค่ะ
โอเคครับเอาไว้เจอกันนะ
หนูต้องหนู
ฮะ
ค่ะบ๊ายบายหนูต้องทำบุญด้วยอะไรคะถึงจะได้ไปงานกีฬาสี
อ๋อ น้องน้อง
กดบัตรให้ทัน
น้องไม่ต้องทำบุญครับ
แค่
ถ้าถ้ากดบัตรกีฬาสีของพี่น้องต้องทำบาปนะ น้องต้องทำบาปให้มากๆนะน้องทำบุญไม่ได้ครับสำหรับพี่พี่ไม่ใช้บุญพี่ใช้บาป
แล้วคือสมมุติว่าหนูกดได้หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะได้ไปไหมหนูอยู่อุบลงานมันไกล
เอาไว้เจอกันไอ้หนูกดบัตร นะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อเครื่องบินให้ครับ โอเคสู้ๆนะไว้มาเจอกัน
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ทุกคน ทุกคนฉันจะบอกว่าโทรศัพท์ฉันเริ่มร้อน โทรศัพท์ฉันเริ่มค้างแล้วนะทุกคนมาเริ่มช้าแล้วนะทุกคน ทุกคน ทุกคน โทรศัพท์ฉันกากจัง พี่โซมาเหรอ ไหนดูซิพี่โซ พี่โซ พี่เอาไม่เห็นเลยเอาเอาใครดี อีกคนหนึ่งสุ่มมาแล้วกัน ใครไม่รู้อะสุ่มมาก่อน เห็นเด้งขึ้นมา พี่โซรอก่อนนะ ผมขอคุยกับแฟนคลับอีกคนหนึ่งเดี๋ยวผมจะคอหาพี่เลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอสุ่มคนนี้ก่อนพอดีเขาขึ้นมาแล้วแบบ กดเลย แต่ถ้าเขาไม่รับเดี๋ยวผมโทรหาพี่ อ่ะแล้วเขาก็ไม่รับนะฮะทุกคน จะบ้าตายหลายวันนะฮะ โอเค ฉันจะคุยกับพี่โซนะทุกคน ทุกคนแล้ว แล้วอันนี้อยู่ไหนล่ะ อยากคุยกับพี่พร้อมอ่ะมาพี่โซ พี่โซต้องมาจังหวะนี้ไม่มาไม่ได้
รอรอสัญญาณค่ะ
อ่าเอ้ยอยู่บนรถเหมือนกันเลยอ่ะ
ไฮ
อยู่บนรถเหมือนกันเลยอ่ะ
อยู่บนรถเหมือนกันเลย อยู่บนรถคันเดียวกันหรือเปล่า
อ่ะ พี่โซฮัลโหลอ่ะ
สายกล้องมาข้างหลัง ไฮ
อ่ะไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ข้างหน้าไม่ต้องเปิดไฟก็ได้
ไป กลับบ้าน
อ๋อไปกลับบ้าน
ใช่ดีใจมากเลยอยากได้ไลฟ์กับพี่พอมาก
จริงเหรอ ผมก็ดีใจมากเลยได้ไลน์กับพี่โซ อุ้ยเขิน มือหนู
ทำยังไงคะทำไงถึงได้ไปงานกีฬาสีคะพี่พร้อม เป็นไรอะ
เออ มือหนูสั่นค่ะหนูเขิน
ทำไงได้ไปงานกีฬาสีคะพี่พร้อม
พี่โซต้องกดบัตรให้ได้ครับ
เสียใจมาก ไม่มีตังค์ขอตังค์ได้ไหมคะ
เฮ้ยระดับพี่โซแล้วป่ะ ระดับพี่โซแล้วป่ะ
โอน ระดับฉันนี่แหละไม่มีตังค์โอนโอนตังค์มาให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวส่งบัญชี prompay ไปให้
อ่า
ได้ข่าวว่าพี่พร้อมโอนให้พี่เบนซ์ไวมากเลย
จริงเหรอ แต่ว่าผมก็ได้ข่าวเหมือนกันว่าผมได้ข่าวเหมือนกันนะในบัญชีผมมีไม่ถึงสิบบาทเลย
<laughs> หรือให้เบนซ์โอนให้
ใช่ไม่ผมผมเก็บตังค์อยู่เก็บตังค์รอซื้อ iPhone แปดสิบห้า อยู่
ไอโฟน แปดสิบห้า คือรุ่นอะไรวะ
ก็ iPhone รุ่นแปดสิบห้าไง
บ้าน่ะ บ้าน่ะอีกนานเลยนะ
ผมรอซื้อ iPhone แปดสิบ
แรงนะ
ก็ก็ก็ผมเก็บคือผมเก็บเนี่ยตอนนี้ผมเก็บตังค์ว่าจะซื้อบ้านอยู่พี่คือ
เออ
ผมผมผมเก็บได้มาสามปีแล้ว ว่าจะซื้อบ้านราคาราคาสองล้านห้าเออเก็บได้สามปีแล้วตอนนี้มีประมาณเท่าไหร่วะสามร้อยกว่าแล้วมั้งสามร้อยกว่าบาทแล้ว
แล้ว เออ <laughs> ยิ่งเก็บยิ่งน้อยเนาะ เอาไปฝังดิน วิธีคือเอาไปฝังดินมันน่าจะแบบว่าขึ้นมาเป็นต้น
อ่าพี่เบนซ์มาจังหวะนี้พี่เบนซ์มาปะ พี่เบนซ์มาแล้ว
พี่เบนแย่งซีนปะ พี่เบนเบนอย่ามาแย่งซีนนะฉันคุยกับผู้ชายอยู่อ่ะ
เบนซ์ยัง
มันหึงแหละมันหึงแหละมันเห็นฉันไลค์กับเธอมันก็หึงแหละ
โผล่มาอย่างไวอ่ะ
ฮะ
อ่า ไม่เป็นไรงานพี่โซเดินทางปลอดภัย
พี่พร้อมจ่ายค่า Netflix ยังคะ พี่พร้อมจ่ายค่า Netflix ยัง
จ่ายแล้วครับ จ่ายแล้วจ่ายแล้ว แล้วทำไมต้องถามค่าเน็ตฟลิกด้วยวะ
เธอต้องบอกว่าเธอไม่ได้ดูเว้ย
อ้าวเหรอ
โอ้ยได้ไง
อ้าวผมดูแล้ว
อเลิร์บอกว่าหึงได้เปล่า พร้อม
อ่า อ่า
หึงใคร
เดินทางดีๆนะพี่โซ
เบนหึงฉันหรือว่าเบนหึงพร้อม
เบนซ์ถึงพี่โซแหละผมว่า คือ ผมว่าเบนซ์ผมว่าเบนซ์ผมว่าเบนซ์น่าชอบพี่โซมานานแล้วน่าจะแบบทักไปจีบตั้งนานแล้วแบบ
สวยแหละ
บอกแม่ไว้เลยว่า แม่เบนซ์แบบอยากเป็นแฟนกับพี่โซมากเลย
เกินเกินไปมาก เกินไปมากกูจะร้องไห้แล้ว
โอเคเอาไว้เจอกันนะพี่โซขับรถดีๆนะครับ
เออ bye bye นะ
บ๊ายบายนะเจอกันี
see you ขับรถดๆ
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ
อ่ะทุกคนครับ ฉันไลฟ์แหละ
ไลฟ์กับแฟนนี้
พี่เจพูดอะไรหน่อย
ไลฟ์กับแฟนซิ
like a boss
ไลฟ์กับแฟนหน่อย
like a boss like a boss เราจะมาดูกันนะฮะว่า มันจะเป็นตำนานหรือเปล่าที่แบบ ผมกับพี่เบนซ์ ไลฟ์กันแล้วก็ ทราบโรค
เฮ้ย โล
ทำไมไม่อาบน้ำสักที
ไม่ไม่เจอนานมากเลยนะ
โหผมไม่เจอพี่เกือบสิบปีแล้วมั้งตั้งแต่แบบตอนที่ผมแบบไปเรียนอเมริกาตอน อนุบาลสามอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยาวไปยาว
ปีหรือสิบนาที
ยาวไปนานไป
มาเสียหายสิเสียหายทุกคนเลย
เฮ้ยรีบรีบไลฟ์เดี๋ยวมันจะหลุดแล้ว
เออรีบเราต้องรีบพูดเอาเราต้องหาคอนเทนต์ที่เราจะพูดกันก่อน
รีบรีบพูดรีบพูด
เป็นไงบ้างพี่วันนี้เราทำเราเหนื่อยไหม
อ่ะ
พี่เหนื่อยปะ
วันนี้เหรอวันนี้มีความสุขมีความสุขดี
ใช่ เอ้ย
เออ
ยั่ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เพลงใหม่ของผมออกนะครับทุกคนอย่าลืมไปฟังกันนะครับบ่ายสองโมงนะครับ
พวก เออผมผมร้องได้แล้วฮะผมร้องได้แล้ว
โอ้ยฉันอ่ะร้องร้องสักท่อนสักท่อน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยฉันเขิน
เย้
อยากจะนอน
โอ้ยฉันเขิน
นอน
อีกสักทีดิอีกสักที
ผมผมร้องได้แค่นี้แหละคุณ โอ้ฉันคือ
สามคำสามคำ
สามคำจริงๆโอ้ฉันคือ เป็นไงบ้างพี่กินกินข้าวยังเนี่ย
ดี กำลังกำลังจะไปกิน
อ๋อ
เนี่ย
แต่ตอนนี้ผม
ผมยังเป๊ะเลย
ผมกำลังจะตายแล้วตอนนี้ ผมกำลังจะ
ไปกินด้วยได้ไหมพอบอก
ไปกินด้วยได้หรือเปล่า
ฉันกำลังจะไป ได้มาดิ
เฮ้ยไปกินด้วยได้หรือเปล่าได้ยินปะเนี่ย
มารับด้วยมารับด้วย มารับด้วยมา
ได้วนแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวผมวนไปรับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ไปด้วยได้ไหมหรือไปแค่สองคน
อ่ะพี่เจว่าไปด้วยได้ไหมหรือว่า
มาเลย
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ให้พี่เคลงตรงนั้นแล้วพร้อมขับรถมา
โอ้ย
ล่าสุดคือไล่เจ้าของรถแล้วก็ขับไปนะ
เออ ไป
เออ
What the fuck
แค่สองคน นะ
What the fuck คือแบบ
พี่เค
อะไรเนี่ย
เออไปเลย
พี่เคลงตรงนั้นเลยให้พร้อมขับรถมาพี่เค
โอ้ย
เออ
เอาแล้วค้างแล้ว
ยืนหนึ่ง อ่าผม
ค้าง
ผมรู้สึกได้ถึง
มาแล้วมาแล้ว
ผมรู้สึกได้ถึงอ่าผมรู้สึกได้ถึงถึงความที่แบบเราจะเริ่มหลุดกันแล้วนะครับทุกคน
ความขัด มาฝากอ่ะพรุ่งนี้นะครับทุกคนโอ้ยฉันเขิน
คือกล้องของพวกเราสองคน
You make me blush นะครับ
เออ
บ่ายสองโมงนะครับพรุ่งนี้เตรียมตัวชม Official Music Video นะครับ
ทุกคน
สักท่อนพร้อม
ทุกคนจะรู้
อีกสักท่อนดิ
โอ้ฉันเคย
ไอ้เต้าเดโนไอ้เต้าเดโนไอ้เต้าจระเข้
นะครับทุกคน ทุกคนผมผมเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มกระตุกกระตุกแล้วนะครับทุกคน มันจะเป็นสัญญาณบอกว่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มันจะเป็นสัญญาณบอกว่าเรา เราจะไม่มีสิทธิ์ในการไลฟ์ต่อจริงๆแล้วนะครับทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันน้อง
ทำไมมัน ทำไมมันกระตุกวะงง ไม่เข้าใจจริงๆโอเคพี่เจอกันครับ
เจอกันครับ บ๊ายบาย
เหมือน เหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนไอจีเราบังคับให้แบบไลฟ์แค่ห้านาทีพอ
I love you
หรือว่าจริงเขาไม่ให้ไลฟ์กับแฟนหรือเปล่า
เฮ้ยพี่โซก็ว่าเอ้ย เคก็ว่าไป
พี่โซ พี่โซอะไรแล้ว
พี่เคก็ว่า
โอ้ อีกแล้ว
คิดถึงพี่โซไงเมื่อกี้
โอเคเจอกันพี่
ในที่สุด
นะครับทุกคนทุกคนฉันจะไปแล้วโทรศัพท์ฉันเริ่มจะเก้วแล้วนะทุกคนมันร้อน นะครับทุกคน ทุกคนไม่ไหวจริงๆนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ ทุกคน ทุกคนโทรศัพท์ฉันเริ่มไม่ไหวแล้วนะทุกคน ทุกคนทุกคนมันค้างจริงนะทุกคน ไม่ไหวจริงๆทุก